ครับผม วันนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์น้ำท่วม บ้านดินดำตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับเอากระเบิงบรรยากาศนะครับเดี๋ยวพามาเบิง วันนี้นะครับกับวันที่หก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับสถานการณ์ครับ น้ำมาเร็วครับ แต่เวลาเมื่อกี้มือกับท่วมเลยครับนี่ครับ ด้านหลังมองหันสิเป็นแม่น้ำซีนะครับด้านหลังนะครับท่วมไว้ครับปีนี้ ลองมาเบิงเนาะโอ้เพิ่นจะอยู่ที่ละครับ เอาเดี๋ยวเขาย่างไปเบิงนะครับ ย่างเข้าไปเบิงนี่หมู่บ้านมดหมู่บ้านนี่ครับนี่ หมู่บ้านมดหมู่บ้านครับผมนี่ท่วมครับเอา น้ำหัวตะมาได้สองสามมือครับนี่ ท่วมต้นกล้วยครับครึ่งต้นกล้วยแล้วครับ นี่เสาไฟฟ้าหม้อแปลงครับผมนี่อยู่ประมาณนี้เนาะครับ เอามาติดตามเบิงเป็นกำลังใจให้กันชาวบ้านเพิ่นก็ต่อสะพานเพิ่นก็เรียนรู้วิถีชีวิตการอยู่กับน้ำครับนี่เพิ่นก็ต่อสะพานถมสูง ต่อสะพานออกมาเนาะเพิ่นก็ หลายคนที่ได้ถามได้ฟังกับว่าปีนี้นี่ท่วมท่วมแห้งมาไวครับ มาไวท่วมแห้งครับผม อันนี้เนาะครับผมอ๋อพี่น้องเบิ้งบ้านมองนี้เนาะ นี่ครับผมบ้านของเพิ่นก็เห็นเข้าไปนี่เนาะ อ่าจึงได้ฝากกดติดตาม Rahu Channel เนี่ยนะครับผมพี่น้องครับกับมาอัปเดตสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วม จังหวัดร้อยเอ็ดน้ำกันครับเอาลองเบิ้งภาพนี้เนาะครับนี่โอ้ยตะเล็ดตนเพิ่น นี่ครับผม เอานี่ครับนี่คือกลางหมู่บ้านนะครับนี่คือตลาดกลางหมู่บ้านครับผม บ้านดินดำหมู่ที่เก้าตำบลดินดำ นะครับ มันเป็นหมู่บ้านที่ติดแม่น้ำซีเนาะครับมื้อนี้ก็สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจากสถานการณ์พายุนะครับน้ำท่วมครับผม ท่วมเมิดทุกหลังนี่ครับ หลายหลังเพิ่นยกไว้แล้วกับบ่รอดครับปีนี้บ่รอดมาไวมากครับ เพิ่นก็มีทหารนะครับมีทหารมีหน่วยงานหลายๆหน่วยมาซอยนะครับนี่ครับผม อ๋อนี่ลองเบิ่งกันนะครับผมเบิ่งเนาะนี่เด้อพี่น้องครับ
นะครับวันนี้นะครับ
นี่ทหารเพิ่นก็มา
ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับโดยโดยประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์เนาะครับ
นะครับจากมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดนะครับได้
ทหารเพิ่นก็มาซอยแล้วครับ
นะครับมานะครับ
เพิ่นเคยมาซอยอยู่เป็นประจำทุกปีเนาะครับมทบที่ยี่สิบเจ็ดเนาะครับก็
โดย
มาให้เรือให้หยังมาซอยเป็นประจำเนาะ
นะครับ
อ่านี่ครับผมลองเบิ่งนะพี่น้องครับ
นี่นะครับ
เอาเพิ่นก็ลำบากเดือดร้อนครับก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ ได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม
ตอนนี้นะครับท่าน
ช่อง Rahu Channel ครับเอาขอบคุณครับผม น้ำมาสองวัน โรงเรียนดินดำบัวรองวิทยาท่วมอีกแล้ว แม่น้ำชีมาแค่สองวันนะครับนี่ครับระดับน้ำแค่สองวันครับ ตอนนี้ในสนามน่าจะสูงเกือบสองเมตรแล้วครับตอนนี้ สนามฟุตบอลนะครับน่าจะเกือบสองเมตรแล้วครับตอนนี้ นี่ครับผม ก็ พอดีใกล้ปิดเทอมพอดีนะครับคุณครูก็มาตั้งเต็นท์อยู่ด้านบนโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยาอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่วมเรียบร้อยครับพื้นที่นี้อยู่ด้านในพนังชีนะครับเอาลองดูนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็วันที่หกนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มิดป้ายแล้วครับนี่ เดี๋ยวไงเรามาติดตามกันนะครับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับน้ำชีท่วม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นะครับบรรยากาศโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยา น้ำเข่าสองมือครับท่วมเมิดครับ ท่วมหมดเลยนะครับหมู่บ้านตลาดหมดนั้นเขาก็ท่วมครับได้รับผลกระทบครับผม นี่ก็เป็นเรือจากกรมประมงเพิ่นเอามาให้เนาะ นี่ครับผมเอาสูงนะครับนี่บ่แม่นธรรมดาครับน้ำท่วมโรงเรียนดินดำบัวรองวิทยาครับผม สองปีซ้อนแล้วครับผม สองปีซ้อนครับ โอ้ท่วมครับท่วมแน่กระดอกกระเดือ ท่วมมิลีครับเอา เป็นกำลังใจเพิ่นนะครับไอ้พาฟ้าฟันไปได้ครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามกันเนาะ สถานการณ์น้ำท่วมปีนี้เนาะครับ